วันนี้สวมบทเป็นแม่ กะมลเนตร น่ารักอะแต่นะมาฟีบมาฟีบ
ถ้าเขาลงมันจะ
มาฟีบ
ต้องขอรู้ก่อนนะคะว่า
กินผลไม้ค่ะ คือดี นี่ไงมะม่วงอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วนะ
คุณร้องไปเลยเดี๋ยวเราตัดต่อให้
เนี่ยพระเอกของเรื่อง
อ่ะฝั่งนี้สว่างกว่า
คนที่ก๊อปส่งผม อันนี้พระเอกพระรองของสาม ตามลำดับ
อยากให้เปิดผมนะคนเนี้ย
<laughs>
ทำไมครับ หล่อมาก
ซูมเลยซูม
ว่าถึงก็ทรงเดียวกันเลยนะ
ทรงทรงใครทรงเดียวใครโอ้ดูบ้าหน้าแล้วกัน ทรงเดียวใคร
ทรงเนี้ยดีละ
เทียบหน้ากันไม่ติดนะคะคนนี้คือเขาบอกว่า
ทรงเดียวกันเลยอ่ะ ใกล้เคียง
ไม่รู้ดิคือแบบ
ไหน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 ลองเทียบหน้าออกกันดิ ไหนลองเทียบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะนั่งแล้วจะนั่งแล้ว
เทียบเทียบเทียบหน้าออกกันดิ
ก็วางของ
เทียบหน้าเทียบหน้าหน่อยเทียบหน้าหน่อยเทียบหน้าหน่อยเห็นไหมคะ
ผมดี
จังหวะ
เออเปิดผมด้วยเปิดเบ้าหน้าด้วยโอ้เห็นไหมฮะคนนี้ค่ะพระเอกดาวรุ่งที่กำลังจะมานะคะตอนนี้ออกัสนะกำลังแบบเจอคู่แข่งมาแรง
ตรงเนี้ยเพราะว่าเราชอบ
ชอบใคร
ไปตัดที่
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนอีกทีนะที่ไหนอีกทีนะ
เออัลติเมทครับ มันรู้สึกแบบ
มีคนมีคนตัดเหมือนพี่ด้วยอ่ะ
มีคนตัดเหมือนเราไม่สบายใจเลยแต่ว่า
ตัด ตัด
ชอบตรงไหนก็ตัดไปเลยค่ะ
แต่ค่ะว่าตัดตัดแล้วงานเข้า
ตัดแล้วงานเข้าดี
งานโฆษณาเข้าแน่นเลยเนี่ยได้พี่ได้โฆษณายี่สิบตัวตอนนี้
ตัดแล้วดี
มีคนบอกว่าเคเคมากๆเลยค่ะ
อะไรนะ
เคเค
โอเค
เคกับเม
นี่คือลูกใหม่
คือลูกใหม่ค่ะขอแนะนำนะคะนี่เป็นคลื่นลูกใหม่ New Wave ค่ะ New Wave
อันนี้คือลูกใหม่ครับอันนี้กำลังจะไปแล้วครับ
อ่าผ่านละครแล้วครับ
ไปแล้วค่ะ
เธอเธอต้องเธอต้องเลือกเพลงไว้แล้วฉันจะ
เฮ้ยยัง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 พี่ปอพี่ปอพี่ปอขอ
ยัง อ๋อ
ยังยังไม่ให้ไป
ตอนนี้เบรกกองค่ะ คิวรองสุดท้ายค่ะ
มามาซ้อมให้โชว์ดูตรงนี้หรอ
ให้แจมถือแทนดิ
ที่จะไลฟ์ต่อเลยเหรอเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวกลับมา กับวงแวนเดี๋ยวกลับมาพร้อมกับวงแวนค่ะตอนนี้พ่อก่อนนะ
เป็ดเอา
ถ่ายละครค่ะ ซีนรองสุดท้ายมีฝั่งน้องเบสฝั่งน้องเบสเล่นเพลงดีกว่า
ฝึกไปก่อนฝึกไปก่อนเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มาใหม่รับรองใหญ่กว่าเดิม
มีนักร้องฟังเพราะ น้องเบสน้องเบสอ้าวเฮ้ย
เปรี้ยวมากเลย
ต้องกินกับนี้ดิไม่เห็นเปรี้ยวเลย สวัสดีค่ะทุกคน หายป่วยแล้วค่ะ มาฟังพี่เบสร้องเพลงดีกว่า รู้จักไหม คนที่เล่นกีตาร์คือใครเอ่ย ใครรู้จักคนเล่นกีตาร์บ้าง สวัสดีค่ะทุกคน ตกค่ะ เมื่อกี้ฝนตกก็เลยต้องหยุดถ่าย
ไมโครโฟนชอบมาตลอดเลย
ใครรู้จักคนดีดกีตาร์บ้าง
จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้
กองนี้ดีมาก คือเวลาเขาพักกองเขาก็จะแบบมาเล่นกีตาร์ร้องเพลงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุก มีแต่เด็กๆ น้องๆ น้องตอมแจม น้องแมน น้องมีน น้องมีน ฝาก ฝากตัวละครทั้งห้าตัวนะคะ น่ารักหมดเลย น้องมีน
ใจร้ายค่ะ
ใช่
คือหน้าบานมากแน่เลย
นี่คือนักแสดงนำทั้งหมดนะ
เฮ้ยปิดไฟ
ต้องฝาก ฝาก ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะทุกคน และน้องๆทั้งหมด ยุ่งค่ะ ช่วงนี้ยุ่ง วิ่งรอบ
ค็อกเทลค็อกเทล
ชอบมากเลยเพลงนี้ เขา เขาถ่ายซีนออกัสอยู่ค่ะข้างนอกก็เลยปิดไฟ นี่คือเรา เราให้ฟังเพลง ให้ฟังเพลง คู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ หล่อไหม หล่อนะ น้องเบสหล่อ น่ารัก ต้องรอดูเลยค่ะ เรื่องนี้ขอบอกไม่ผิดหวังแน่นอนนะทุกคน Notification บอกได้เลยว่าสุดยอด
จะได้ลงรักฉันไหมอีกครั้ง
มีแฟนคลับขอเพลงก่อนฤดูฝน
ก่อนฤดูฝนอ๋อ
ค่ะ ต้องให้พี่ต้องให้พี่แมนลอง
เฮ้ยผมแรปได้นะเว้ย
เขาก็แรปหน้า
เฮ้ยคนแรกก็ได้ทุกคนเหรอเบ๊ได้มีใครบ้างแล้วไม่ได้เหรอ
เออ
ผมแรปได้พี่ดู
ลงที่หน้าต่าง
เดี๋ยวนะ
แฟนคลับบอกร้องเพราะจัง น้องเบสสุดยอดแล้วล่ะค่ะ อยู่กลอง ทั้งเล่นกีตาร์เพราะเก่ง ทั้งร้องเพลงเพราะ
ที่หน้าต่างในบางครั้ เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า มันก็อาจจะมีนิดเดียว ที่คิดถึงเธอ มันก็อาจจะเป็นครั้งเดียว ที่บอกรักเธอ เพียงแค่ฉันก็ไม่รู้จะวันนี้กันมามาพอกันมากันไป
เธอจริงเหรอ
บนท้องฟ้าหยดน้ำตาตกกระทบในตาฉันไม่รู้วันนี้จะเป็นยังไงจะได้มาก็ไม่รู้แล้วเท่าไหร่
อุ้ย เหมือนมันติดปากแล้วมันต้องถุยอะ
เฮียเบนอยู่เชียงใหม่ค่ะ ไงจิน
ร้อนจังเลย เคยฟังเพลง อะไรวะ อยากโยคีเพย์บอยอ่ะชอบ
เขาชอบเพลงโปรดเถอะ
โปรดเธอนะ
ใช่ปะ
แสดงว่าเธอรักสักครั้งหนึ่ง
ใช่
ให้ฉันได้ซึ้งถึงความรักบ้าง
มา
จริงอยู่ ทุกอย่างสองเรานั้นรู้ว่าจำเป็นต้องรอ
เจอป่ะ
เดี๋ยวปักผิด
ฉันเชื่อ คุณค่าจิตใจ
วันนั้น ทั้งที่จิตใจฉันเองอยากจะเข้มแข็ง แต่ว่าเรี่ยวแรงบอกว่าฉันคงทนเข้าใจเธอไม่ ได้ รู้สึกอ่อนล้าจนใจฉันกลัวจะทนไม่ไหว โปรดเธอนะ แสดงว่าเธอรัก
สักครั้งหนึ่ง ให้ฉันได้ซึ้งถึงความรักแท้ เบาๆเหมือนที่เธอเคยเมื่อก่อน โปรดช่วยย้อนให้ความจำและช่วยย้ำให้ฉันมั่นใจ อีกที โปรดช่วยย้อนให้ฉันจำและ ช่วยย้ำให้ฉันมั่นใจ อีกครั้ง
เย่เพราะมาก
Groove Rider อะไร เพลง อยากไม่อยากได้เพลงเดี่ยว
ปวดตามากเลย
นึกนึกเพลง
มี Groove Rider ผมชอบหลายเพลงนะ Groove Rider
มีแฟนข่าวว่าคนทางนั้นของใคร
คนทางนั้น คนทางนั้นเหรอพี่
ของใครใช่
ได้เลย
คนทางนั้นก็ชอบ จำได้เลยเหรอ
แม้อยู่ดีๆก็มีคนมาเล่นกีตาร์ร้องเพลงให้ฟังนะคะ
มั่ว
หลายครั้งที่มองไปบนฟ้า ทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างใน อยากจะรู้จะเป็นเช่นไร ไม่พบไม่เจอกันนานแล้วเป็นเวลาเนิ่นนานจากคนนั้นที่เราต้องไกล จากคนนั้นจะเป็นเช่นไร
กมลเนตรออกไปถ่ายกับออกัสอยู่ค่ะ
เฮ้ยก่อนเลย
ได้ใกล้ เธอในทุกวันแล้วมีระยะทาง
บ๊ายบายจอย
ที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ ทาง นี้ยังคิดถึงกัน สิ่งไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาว
เฮ้ยจำขอไม่ได้ขอใหม่ได้ไหมอ่ะ
เอาใหม่
เพลงอะไรนะคนทางนั้น
คนทางนั้น
ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง มา เอาใหม่นะครับ one two three four
หลายครั้งที่มองไปบนฟ้า ทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างใน อยากจะรู้จะเป็นเช่นไร ไม่พบไม่เจอกันนานแล้วเป็นเวลาเนิ่นนาน
สวัสดีค่ะพี่ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่บอก อ๋ออยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
อืม
เหนื่อยเหมือนกันนะ
แล้วเพิ่งร้องกันเองอย่างเงี้ย
อืม
ตอนตอน
บนรถบนรถ
วงแวนวงแวนพี่เจ เราตั้งวงใหม่
เนาะ วงแวน
ชื่อวงแวนเพราะว่าตั้งบนรถตู้
มันอยู่บนรถตู้
ซีตั้งก็อยู่ตรงนี้นะ
วันนี้เลิกตีสองค่ะ
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เริ่มไม่คิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็คงจะแทบตาย
กลับพรุ่งนี้ค่ะ
เธอเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้ เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นและเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงนั้นคอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
จบแล้วลากันไปด้วยเพลงนี้นะ ทุกคนบ๊ายบาย
ใช่ปะ